I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สื่อดังเปิดเผยโอกาสที่เอ็มบัปเป้จะย้ายซบลิเวอร์พูลแบบยืมตัวซีซั่นนี้ ลิเวอร์พูลเพิ่งมีข่าวได้ยื่นข้อเสนอไปยังปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อขอยืมตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลก่อนที่เจอร์เก้นคล็อปจะออกมาปฏิเสธ แต่ดูเหมือนว่าหงส์แดงยังมีสิทธิ์อยู่ไม่น้อยนะครับจากการคาดการณ์ของสื่อในเกาะอังกฤษ ฟุตบอลอินไซเดอร์กับสื่อออนไลน์ชื่อดังได้อ้างว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นคือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกนั้นต้องการเป็นอย่างมากและมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์ กองหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ในการทัวร์ปรีซีซั่นหลังจากที่เจ้าตัวแสดงความไม่ประสงค์ที่จะไม่ต่อสัญญาใหม่กับปารีสออกไปขณะที่สัญญาเดิมเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยเชื่อกันว่า นักเตะได้มีการทำข้อตกลงส่วนตัวเพื่อย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญาแล้ว จากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมานะครับว่าทางด้านของลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับเปแอสเชเพื่อขอยืมตัวเอ็มบัปเป้ไปใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลก่อนที่สัญญาของเจ้าตัวจะหมดลงแต่ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าหงส์แดงคือทีมเดียวที่ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสจะย้ายไปเล่นด้วยแบบชั่วคราวในซีซั่นนี้แต่ก็เชื่อได้ว่าทางยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงจะไม่ยอมปล่อยตัวแบบยืมตัวโดยพวกเขาต้องการขายขาดในราคา สองร้อย ล้านปอนด์ภายในซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับโอ้ยเอาเงินใส่มาเสือพ่อแม่พี่น้องเว้าไปตัวเทียบแหล่งข่าวนะครับชัดเจนนั่นก็คือฟุตบอลอินไซเดอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่หนึ่งของโลกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่หนึ่งของโลกลิเวอร์พูลแมนยูติดท็อป ยี่สิบ ออปต้าอนาลิซิสนะครับจัดอันดับจากสโมสรฟุตบอลโดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับที่หนึ่งของโลก ออปต้าอนาลิซิสนะครับได้เก็บข้อมูลการแข่งขันของฟุตบอลนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมมากกว่า สองจุดห้า ล้านแมตช์ เพื่อนำมาประมวลผลด้วยอัลกอริทึมที่ซับซ้อนนะครับซึ่งการจัดอันดับตรงนี้ไม่ได้ดูเฉพาะในลีกชั้นนำของยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปนอิตาลีเนเธอร์แลนด์และโปรตุเกสเท่านั้นแต่มีการอัปเดตในทุกวันและจัดอันดับทีมจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศสมาชิกฟีฟ่าและ สี่ร้อยสิบสาม ลีกในประเทศ หนึ่งพันสามร้อย แห่งทั่วโลกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับและแชมป์เอฟเอคัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากลายเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของโลกโดยมีเรตติ้งอยู่ หนึ่งร้อย โดยอันดับที่สองคือบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันโดยมีเรตติ้งอยู่ที่ เก้าสิบ หกจุดหนึ่ง อันดับที่สามลิเวอร์พูลเรตติ้งอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง อันดับที่สี่อินเตอร์มิลาน เก้าสิบสามจุดสี่ อันดับที่ห้านาโปลี เก้าสิบสามจุดสาม อันดับที่หกเรอัลมาดริด เก้าสิบสามจุดสอง อันดับที่เจ็ดอาบาริซิเก้าสิบสามจุดสอง อันดับที่แปดอาร์เซนอล เก้าสิบสองจุดแปด และอันดับที่เก้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เก้าสิบสองจุดสาม ส่วนอันดับที่สิบก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เก้าสิบจุดสอง นะครับ ส่วนด้านบาร์เซโลนาแม้จะคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้เมื่อกันที่ผ่านมาแต่อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดด้วยเรตติ้ง เก้าสิบสองจุดหนึ่ง อันดับที่สิบสองนะครับแอตเลติโกมาดริด เก้าสิบเอ็ดจุดสอง อันดับที่สิบสามปอร์โต้ เก้าสิบจุดแปด อันดับที่สิบสี่นิวคาสเซิล เก้าสิบจุดหก อันดับที่สิบห้าเปแอสเช เก้าสิบจุดสาม อันดับที่สิบหกเซาท์บวกนะครับ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด อันดับที่เจ็ดเอซีมิลาน แปดสิบเก้าจุดห้า อันดับที่สิบแปดไบรตัน แปดสิบเก้าจุดสาม อันดับที่สิบเก้ายูเวนตุส แปดสิบเก้าจุดศูนย์ อันดับที่ยี่สิบเบนฟิก้า แปดสิบแปดจุดเก้า นะฮะ ลีดยังหวังดึงนัทฟิลิปเสริมเกมรับสู้ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนตลาดปิด สโมสรลีดยูไนเต็ดนะครับเดินเครื่องอย่างแรงแล้วนะครับเพื่อหวังปิดดีลนัทฟิลิปกองหลังที่ไม่มีอนาคตกับลิเวอร์พูลฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเปิดเผยว่าลีดยูไนเต็ดยังต้องการดึงนัทฟิลิปกองหลังตัวสำรองของลิเวอร์พูลไปเฝ้าเสาในฤดูกาลใหม่ ลีดนั้นเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมไปหลายคนนับตั้งแต่ที่ตกชั้นไม่ว่าจะเป็นแม็กซ์โวเบอร์โรบินคอตและดีโกยอเรนเต้ทำให้พวกเขาต้องการกองหลังที่ไว้ใจได้มาพยุงเกมรับในฤดูกาลใหม่ ล่าสุดครับลีดยูไนเต็ดนะครับหวังที่จะปิดดีลคว้าตัวแนทฟิลิปให้ได้โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ราวสิบล้านปอนด์แต่ตอนนี้นะครับลีดยูไนเต็ดนั้นกำลังเจรจาเพื่อขอลดราคาลงมาอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ค่าตัวยังเจรจากันไม่ลงตัวเลยนะฮะซึ่งลีดเองกำลังพยายามหาจุดลงตัวกับหงแดงให้ได้ก่อนที่ตลาดปิดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ก็เหลือแค่ราวๆเกือบหนึ่งเดือนนะฮะตลาดจะปิดแล้วลีดก็เร่งนะครับที่จะปิดดีลแนทฟิลิปส่วนเจ้าตัวนะครับพร้อมย้ายแน่นอนนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็พร้อมขายนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หวังตามรอยความสำเร็จของมาสเคโรโนในถิ่นแอนฟิลด์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของลิเวอร์พูลหวังเดินตามรอยที่ยอดเยี่ยมของรุ่นพี่ชาวอาร์เจนตินาในถิ่นแอนฟิลด์อย่างฮาเวียร์มาสเคโรโนโดยนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากกับลิเวอร์พูลก็คือมาสเคโรโนที่เคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ ภายใต้การคุมทีมของราฟาเอลเบนิเตสนะครับโดยสำหรับคนชาติเรามาสเคโรโนคือนักเตะผู้ยิ่งใหญ่อลิซิสกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลเขาคือผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติอาร์เจนตินาโดยบุคลิกที่โดดเด่นและผมเคยติดตามดูเขาเล่นกับลิเวอร์พูลอีกด้วย แต่เอาจริงๆแล้วนะครับเราสองคนเป็นนักเตะที่มีความแตกต่างกันนะเขามีสไตล์การเล่นของตัวเองผมจะพยายามผสมผสานสิ่งนั้นกับการเล่นของผมผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเวลาที่มีบอลหรือยามที่เราไม่ได้ครอบครองบอลก็จะแย่งกลับคืนมาให้ได้หวังว่าเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้จากการเล่นของมาสเคโรโนมาใช้ มาซี่โรดริเกสก็เป็นผู้เล่นอาร์เจนตินาอีกคนที่มีบทบาทสำคัญต่อลิเวอร์พูลตอนนี้นอกจากมาสเคราโนและมักซี่โรดริเกสแล้วลิเวอร์พูลเองก็มีนักเตะอาร์เจนตินาคนอื่นๆอย่างเช่นเซบาสเตียนเลโตเอมิเลียโนอินชัวกาเบรียลปาเลตาและมาริโชเปเยกริโนอีกด้วยครับแต่ไม่ดังนะฮะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับจอร์แดนแฮนสันได้ลงสนามเปิดตัวนัดแรกและเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีให้กับอัลอิติฟักนะครับซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรกับสโมสรอัลจาซีราทีมจากอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปัจจุบันเล่นในลีก ยู เอ อี โปรลีกและดูเหมือนว่าเฮนโดจะถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของสโมสรอีกด้วยเกมนี้จบลงด้วยอัลอิติฟักนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์แบบหืดจับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ภาพที่ไม่คุ้นเคยนะฮะ กัปตันเฮนโดของเราในช่วงท้ายอาชีพการค้าแข่ง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่หกสิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.